เฮาอันลูกอุทิศบุญให้ยายราศีกับกงเซ็งตรงสิริ
อืม
บุญนั่นแหละเป็นเงินบ่
เป็น
หรือเป็นแนวเหลือ
เป็นเงินแล้วก็ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นอ่าเขาว่าเป็นเป็นกองบุญ
เป็นเครื่องของ
เป็นเรื่องของเพิ่นเพิ่นไปแยกไว้
เอ
เป็น
อหลายบ่กองบุญเจ้านะ
หลายอยู่
เงินก็หลายบ่
เงินก็ใช้เนาะ
เทิงสวรรค์ก็ใช้เงินอยู่บ่
ก็ใช้ที่บ้านเฮานี่แหละ
อันเจ้าเห็นย่าสอนอยู่บ่
ย่าซอนนะไปตะหึงแล้วเพิ่นมีได้ให้
เพิ่นไปเกิดแล้วบ่
ไปเกิดแล้ว
เจ้าได้อยู่กับอันเต้เส่งนั่นแหละ
เออ
ยายหลองได้เห็นเราอยู่บ่
ยายลองก็อยู่บนระเบาะ
เห็นกันอยู่
เห็นกันอยู่
แต่สวรรค์เจ้าสั้นใดชื่อบ่
เพิ่นว่าว่าสี่แม่ไม่ได้
สี่หยัง
แม่ สั้นสี่ที่
สั้นสี่สุรัสวตีบ่
ที่
จาตุรูมหาราชิกา
อืม
สั้นสีบอกเพิ่นว่านะ
สั้นสี่
โอ้สั้นสีชื่อเด้อลูกไผ่เด้ออันนี้เด้อเอาเด้อให้มันมา
ซักอยู่บ่
มาหาสู่กันนี่ละอย่าปะอย่าทิมอายได้ล่ะโอ้อยู่น้ำมันตุ้ยกันมันมีแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าความมั่งมีสีสุข
ให้ซื้อลอตเตอรี่ว่าหรือแม่
ให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อ
ไปซื้อลอตเตอรี่ได้อะซื้อแล้วบอกซื้อตัวเลยซื้อตัวเลย
ซื้อเลย ห้าสองลงท้ายห้า
เออ เออ
คำ
สอง
เออเออ
บ่บอกก็บ่ได้เลย
เบาะละแม่เบาะละแม่เบาะละแม่เอาตัวใด
แม่ผมมีจ้ะ
บอกกระเดาให้แน่เดาให้แน่ถ่ายให้นะแม่
เออมักอัน
มา
เห็นเขาว่าว่าห้าเก้าแม่ไม่ได้จักตัว
โอ้ปก
แม่เราว่าบ่ได้เรียน
ปกติเจ้าก็บ่ได้ลิ้นอันหวยลิ้นหยังอยู่แล้วนะ
อืมไม่ได้เรียน
ผู้เลอบ่เจ้านะ
แม่ก็ได้ยินเขาว่าไม่ไปตลาดนี่ก็เห็นเขาคุยกันจักคือว่า
เทวดาบ่เว้านะ
จักคือว่าดอกอันเพิ่นนั่นใส่สุดงามได้ได้ใส่สุดซับ
อืม
จักค่อยเรียน
ได้
โอ้เพิ่นละว่า
มัดผมคนเพิ่นบอกว่าได้ยินแต่เพิ่นว่าว่าห้าเก้า
โอ้
แล้ว
โดยโดยโดย
คิวอยู่บ่ให้สุดอยู่ได้นี่
ห้า
บ่มีเงินนั่นเลี้ยงหลานสองคนอยู่
<laughs> เออเอา
เราเรื่องเราได้
เดี๋ยวค่อยจะไปบอกข้าเจ้าเด้อ
เออ
เออค่อยจะไปบอกลูกเจ้า
จักค่านมหลานกับปานนั้นอยู่พุ่นก็ดี
อืมอืม
แม่ก็ไม่ได้ค่อยไปสิดอก
โมเทอร์บู
โอ้
อยู่แต่แม่อันนั้น
มันก็แจ็คเด้ซั่นขี้ดื้อคือเก่าบ่
เออบักแก๊กมันไปอยู่สิเหรอ
มาแจกกับอันอ่าลงลง ลงเนาะ
ไม่ไปใส่
ลงยันนะ
เออกับลุงยันเป็นแนวเหรอ
เข้าไปคนละบ่อนเด้อ
อยู่คนละบ่อนบ่
แต่ แต่แม่ไม่ได้ว่า
อืม
สุริยันก็ไปทางห้า
เพิ่นอยู่คนละบ่อนบ่
เพิ่นอันนั้น เพิ่นแยก กับทางนี้นะคนเฮ็ดกรรมหลาย
อืม
เพิ่นก็แยกไว้เพิ่นไม่ได้ว่ามันอุ้มได้เด้
อืม
เพิ่นใช้กลับมาเลยเมดสะก่อนเพิ่นจะไปเอามาอยู่นำกัน
อันลุงยันเพิ่นไปใช้กรรมทางใด
เพิ่นกลับใช้ใช้กรรมของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดหั่นนะ
โอ้
แม่ก็ได้ยินเพิ่นเว้า
โอ้ เอามาแก๊กได้ซะ
แกกะมันกะนั่นกะ
ไปใช้กรรมของมันอี
มัน ใส่ของกรรมของมันแล้วมันก็มาอยู่ในแม่แล้วมันวิบพ้นแล้ว
โอ้วิทย์แล้ว
เพิ่นขัง
โอ้มันมาอยู่กับเจ้าบ่เดี๋ยวนี้นะ
อยู่ในนี่ล่ะ
โอ้เออเออเบิ่งมันได้มันมันเป็นเทวดาน้อยแล้วบ่
มันก็ดื้อคือเก่าหั่นละแต่มีปันได
โอ้
ที่ได้เด้ซันไปอยู่ไสที่น่ะ
ไอ้นายเด้
นายก็ ไปอยู่อีกบ่อนหนึ่งของเพิ่น
โอ้เพิ่นก็มีวิมานมีเหินของเพิ่น
มีเอิ้นของเพิ่นแล้วก็อัน ป้าต้อยเอาให้เพิ่นนั่นดี
โอ้
เพิ่นก็ได้อยู่
โอ
พ้อดีเงินเราแจกออก
เพิ่นเฮ็ดอยู่อันในกำแพงวัดนะ
อันนั้นละ
โอ้เป็นวิมานเนาะ
เป็นวิมานของเพิ่นอ๋อ
โอ้ อ้าวมันบ่แม่น
แต่ไม่ได้นั้นอยู่ผู้เดียวได้
มันบ่ มีหมู่เพิ่นหลายบ่
หมู่เพิ่นก็ละอยู่
ลุงที่นัดเด้ไปอยู่นำเพิ่นอยู่บ่ <laughs> ไอ้นายนะ
โอ้ เพิ่นก็ไปหากันนั่นละ
โอ
ที่นับตัวน้อยๆให้ดิ
้
นั่นละ
เจ้าจื้อที่นัดอยู่บ่
จืออยู่แม่ก็เห็นอยู่
เห็นกันอยู่เนาะ
เห็นกันอยู่ได้
โอ้ อันไอ้หมูนเด้จ้ะไอ้หมูนนั่นบ้านนาตกมั่งทางโลงนี่นะ
แม่
ลุงน้องลุงนายอะดิไอ้
ไอ้หมูน
นับตัวน้อยๆอะดิ้ทีมงาน
โอ
ไอ้นัดน่ะตัวน้อยลุงหมูนตัวใหญ่ หมู่คูเล็ก
เพิ่น ก็อยู่บ้านของเพิ่นพุ่นแหละ
เห็นกันอยู่บ่
เห็นกันอยู่
โอ้เราจืด
แต่แม่ก็ไม่ได้อัน คุยนะเพิ่นดอก เพิ่นไปเพิ่นมาก็ไม่ได้เห็นอันนั้นกระดอดอก
อืม เหินเจ้านั้น อันแต่งสุดเป็นปราสาทราชวังหรือเป็นเหินคือมนุษย์เฮา
เป็นเหินแต่มันหักมันไม่ได้คือบ้านเฮา
มันงามบ่
มันงาม
มันอ้อแสงแมบยีบบ่เหินเจ้านะ
มันก็มีออกแสงอะไรดอกมันไม่ได้อันเฮินนั่นกระดอเพิ่นเฮอแบบว่าเพิ่นอยู่คือบ้านเฮานี่แต่มันหัก งาม งามกว่าบ้านอันของอีก
อืม แม่นอหลีบ่อันฤาษีว่าว่าเหินเจ้านี่มีกกจำปาหลายนะ
นอกจากไปเฮินแม่นะมีทั้งหลังกับทางหน้า
โอ้เขาว่าเจ้าไป แห่น้ำพดสงกรานต์แล้วมันเลยไปเกิดในเหินเจ้าบ่มีจักหลังเหินเจ้านะ
เออแม่ แม่ แม่มีสามเลย
อ่าแม่นฤาษีอะไรบ่ โอ้แม่นความ
แม่มีสาม
คนอยู่นำเจ้าก็จักคน
นะ
หนึ่งบักแจ็ค
แจ๊ก
เต้
เตหันแล้วก็ แม่นี่
ทอสามมาแล้วบริวารเจ้าบ่มีบ่
นี่
ลูกน้องบริวารบ่มีบ่
ไม่ได้เอา
ปลาสักเด้สันไปอยู่ใส่
ไม่ได้
เออปะซักเด้จะปะซัก
ปลาสัก
รักแต่ไปอยู่ห้องเพิ่นนะเด้
ไปเฮไปเบิ่งกันอยู่บ่
ไม่ได้ไป
เสี่ยวเพิ่นได้ปลาสัก
เนี่ยไม่ได้ไป
อืม
เสี่ยวแม่เด้
โอ้ถ้าเห็นบ่เด้อค่อยขึ้นฮอดเหล่าอยู่เด้อ
แล้วก็ไปแต่ห้องอ๋อแล้วแม่ก็ไม่ได้ไปแน่อันเหือนเพิ่
เสี่ยวแม่ได้
อืม
นดอก
ปลาสัก
ไม่ได้ไปหาลิ้นหน้าที่โอดอกอยู่แต่ในเหือนนั่น
อืม เจ้าภาวนาอยู่บ่พุทโธนะ อยู่ไหน
ภาวนาอยู่
จื้ออยู่บ่ค่อยบ่นะ
ชื่ออะไรมันบอก ตุยมันบอกอยู่ว่าเขาจะพุทโธพุทโธนะแม่ก็
โอ้ อืม
มือเว้ามือบอกมือเจ็บแอวแม่ก็มีเว้าไม่ได้นั่ง
ยังยังเจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้กันนะ
แม่ก็เจ็บอยู่
อามามาสิรักษาให้อามาจับมือก็เลยดีแล้วเอา
จะ
เอา
แม่ก็เจ็บ
เมื่อก็สิเอาบุญให้เจ้าก็จะไปปล่อยฮอดผี ซ้ำเอาบุญให้
อ๋อ
มาก็สิรักษาเจ้า สองมือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุอุกาสะอุกาสะภุคาขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าองค์ปฐมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ กุศลผลบุญที่ได้ประกอบกระทำบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติจงมารวมกันเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่หาปริมาณขอบเขตจำกัดสิ้นสุดบ่ได้ขอดลบันดาลให้ยายราศี ที่เป็นเกิดอยู่ในสวรรค์จงกลายร่างเป็นเทพบุตรเทวดา จงหายเจ็บหายลืมจากสังขารร่างกายมนุษย์ขอให้หายจากทุกโศกโรคภัยมีรัศมีกายสว่างแจ่มใส ปานแสงอาทิตย์ขึ้นเจ็ดดวงพร้อมกันขอฉับพลันรังสีพระพุทธเจ้าจงมาสถิตโอมพุทธังฉับพลันรังสียังโอมพุทธังฉับพลันรังสียังมหาบารมีภวันตุเตโอมพุทธังฉับพลันรังสียังมหาบารมีภวันตุเตโอมพุทธังฉับพลันรังสียังมหาบารมีพระวันตุเต
ไม่ไม่ออกมาถึงที เออเล่นนะ
เอา ไปได้ วางแล้วเราว่าป่านนี้ โอ้บิดมึงดูเจ็บอยู่บ่
มันเจ็บมันอะไรนะมัน
มันสว่างอละบ่
มันสว่างมันเบาๆขึ้นแล้ว
เอ อเอา เอา
เออ
เออดีดีเจ้ามั่นเอาบุญเด้อก้อยจีอุทิศบุญให้เจ้าคู่มือเด้อ เออ
แม่น่ะดีนะตุยว่ากูมือ
ก็ได้
บ่ได้ยินคู่มือบ่
มันกูมือ
ว่าแม่เจ้าบ่มากอกแกกมือหวานนี่เพิ่นนั่งภาวนาอยู่ เออดังช่วงเธอกู
ที่แต่พ่อ ของเขาแล้ว
โอ้เป็นแล้วแต่มือเนาะ
แต่มือแม่ก็มาดูซื่อว่าอยู่ที่
อัน อันอยู่ในเหินก็หัน ผู้ใดมาอยู่น้ำลายแต่บ่
ก็เลี้ยงกันเลยก็เนาะ
เขาเขาเยอะมา เทวดาจักองค์อยู่ฮะ
ทาง เด็กน้อย
เด็กน้อยก็ลาย
เด็กน้อยกันได้
มันมาเองคอยเบิด ว่างฮอดบ่จักว่างร้อยนี่
พอกันว่า โอ้ย
กว่า
เสียงกระโดดดังอยู่เซลเซลอยู่ในหื่นนะ
เออมันมูลของมัน
อืม
มันเป็นกุมารน้อย
อืม
เป็นเทวดาหมดแล้วว่าสุมนี่
ก็ดีอยู่
แม่ที่นี่ได้แม่นั่นก็ดี
อันอันฤาษีลายบ่
อยู่สีกะไร
นับบ่คู่บ่อยู่หั่น
แล้วบอกคู่
พญานาคได้หลายบ่
พญานาคหลายกว่าของแม่แจ๊ค
อืม อันอันเทวดาพระอินทร์เทพพรหมเด้
เทพผมนี่กะไร
หมุนหมอหมุนเด้อาจารย์ใหญ่หมอหมุนตาเด้ค่อยเห็นนะอันหมอแอะได้ ชื่อหมอแอะอยู่บ่ลูกยายสำน่ะ
หมอเนี่ย เอาเราก็เป็นหมอ
โอ้เป็นหมอใหญ่อาจารย์ค่อยได้ฮะ
โอ้
เออ
เห็นแม่เห็นแม่
เรามาแล้วมาอธิษฐานให้
อ
เจ้าฮู้จักืพระครูบวรบ่
ม หัวจัก
อันเจ้าคณะอำเภอนะ
หัวจักหัวจักแม่หัวจัก
พระครูบวรนี่เจ้าเบิ่งเราเดี๋ยวนี้นะกระโตเราจิตใจเรานี่มีแสงออกบ่ บรรลุธรรมบ่ว่าธรรม
บรรลุธรรมอยู่เลย เรา
แสงแจ้งบ่พระครูบวร
แสง ในกระโตเรานี่จะมีแสงสี
ไฟสีไฟ
เหลืองสีเขียว
แสงสีเหลืองสีเขียว ในในกระตุนกระโตล่ะ
ในกระโตกระโตเราเนี่ยโอ้เรา เก่งเด้อ
บรรลุธรรมบ่
บรรลุธรรมเมื่อเราได้แล้ว
เราเก่งกว่าค่อยเราวะ
เก่งกว่า
อันนี้ได้มีแสงอยู่บ่นี่
ตัวเหี้ย อย่างจักน้อย เจ็บอีกจังน้อยตื่นสิเป็น
จังสิเป็นเท่าเพิ่น เดี๋ยวอยู่นี่ฮะ ลายซ้ำได้แสง
หลายแต่ยังไม่ได้ออกแจ้ง
โอ้ยังยังบ่วาบเนาะเออ
ยังบอกว่ายังไม่ได้แจ้ง
หากหลังหกลูกเนาะ
แต่ล่างก็ล่าง
แม่นอลีบอกข้าเจ้าถ่ายค่อยว่าแบบหกสิบแปดปีนี่แหละแจ้งวาบโลดดังไปทั่วประเทศ มีคนมาหาลงลาย
ย่างเขาย่างเขาหกสิบแปดเลย หกสิบเจ็ดกว่าๆนี่ก็เริ่มละ
อืม
ก็เริ่ม
อืม
สว่างออกมา
อืม
หกสิบแปดหกสิบเก้านี่จะดีที่สุด เออที่เป็นคน มีชื่อเสียงหลาย
อันนี้ด้วย
ว่าจีอันกับอัน นี่นี่
ลูกไฟ
กับลูกไผ่นี่ว่าสิมาเท่าแล้วล่ะสิไปอัน เข้าวัดเข้าวาไปบำเพ็ญภาวนา เราก็ยังอีว่างกี่ปี
อืม
เก้าปีเกษียณ
อีกแปดเก้าปีเกษียณนี่สิมาท้่าอุเทน
โอ
เช่นแม่นมีเงินโชคลาภแล้วค่อยสิซื้อเหินในเหล่าอยู่หันเฮ็ดให้ เป็นของขวัญให้
เออเออเออ
บัดเฒ่าแล้วก็ไปหาบำเพ็ญภาวนา
อันนี้ก็แล้วแต่สิโต
<laughs> เออก็เอาบุญดูให้เจ้าหั่นล่ะ
แม่ก็ไม่ได้ว่าแล้วแต่โตเฮ็ดเอา
เออ อืม
แนวใดที่ดี
แต่สวรรค์ชั้นฟ้านรกสวรรค์นี่มีจริง
มีจริง
อืม
ไปเห็นหมดแล้ว
เจ้าเห็นบ่อันเมืองนรกน่ะมันเป็นแนวใด เว้าให้ลูกหลานฟังดู
แม่เคยเห็นมัน เพิ่นสิไปต่างหากเลย เพิ่นสิไปวันนี้นะทางนี้เพิ่นจะไปอีกทางหนึ่งก็คือทางทางนรก มันจะแยกไปทางนี้คือทางขวานี่คือมันจะเป็นทางสวรรค์แต่ก็ไม่ได้ว่าสวรรค์มันเทียน
อืม
สั้นนั้นดีได้หรอก สั้นก่อน มีเฮอทุกหลาย
อืม
กำมัน ทางซ้ายนี่สวรรค์นรกนี่เพิ่นละเป็นอัน
เจ๊
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
คนที่ว่าทุกข์อันนั้นหลายเอ็ดบาปหลาย แม่เห็นนะ
อืม
เพิ่นละบอกให้ไปทางนี้
อืม อืม
ขั้นทอยามมานั่นเพิ่นนี่ละห้องซื้อไป
อืม
ว่าเฮ้ยผู้นี้นะไปทางนี้ ไปเอ็นแนวนี้ คัน แต่ว่าคืออันนั้นเนาะอันนี้ก็
อืม
มันต้องเฮ็ดทำโทษเจ้าอย่างหันสะก่อน จนว่า เจ้าจะหอดกำหนด
อืม
จักปีจักเดือน
อืมอืม
อยู่บ้านเรามันจะเดือนเดือนหนึ่งปีหนึ่งมันจักมื้อ
อืม
อยู่ทางเขาอยู่ทางพุทธน่ะมันหลายกว่านั้น
เอา
มัน
อย่างนี้จังว่า
น้อย
ก่อนสิตายเดี๋ยวนี้พาเฮ็ดบุญไผมันเนาะ
ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่
พวกกินเหล้าหลายเด้สิได้พ้อกลับหยัง
อันนี้ก็
กินแล้วเมาแพ้แพทย์แบบลืมบ้านลืมเมือง
มันจะมีหมด อันสุ่มที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เตะพ่อแต่แม่เอ็ดกับแม่มีเนี่ยนั่นอันกินเหล้าแล้วก็ขึ้นไปเจ้านั่นแล้วก็ เป็นอีกโซนหนึ่ง
พ่อครูอัน
พ่อผู้อัน
<laughs>
แม้แต่เปิ้นอะไรจะไปเฮ็ดโทษไปเด้อ
อืม
ไปเอาเอสเนอะเพื่อนอันนี้บอกเจ้าเราไปเอา
อืม
แม่ไปแม่ไปหามไปขี้ไปแล้วก็แล้วแต่เพิ่นละใช้
อืม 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 ลูกไผ่เจ้านี่สิได้เป็นรองปลัดเทศบาลบ่ อันนี้เป็นผอก็ค่อยกระถ่ายไว้ได้ วันนี้เราก็ถ่ายไว้ว่าที่ได้ลบมาอยู่สกล อาจจะได้เป็นรองปลัดเทศบาล รองปลัดก็ต้องเอาปลัดมันเนี่ย
อืม
สิได้เป็นบ่สิได้ลงมาสกลบ่
เบิ่งอยู่
อีกสองปี
เออ ให้อ่านหนังสือล้วนเนาะ
อ่านหนังสือ
เออพอดีอันนี้พอดี
เออ
พอดี
อีกสองปีละเตรียมไว้
ได้แน่ๆแต่เราเรียนหนังสือเก่งได้สอบเธอเดียวได้เลย
ได้ เออ
เออขูดอยู่เนาะคนนี้เนาะ
เรียนเร็วเลย
เออเราเรามีความกตัญญูต่อแม่เราได้
ดีอยู่
เออเอา
ได้ตามหาหาพ่อหาแม่ก็อยู่บ่
โอ้ไป
อืม
พ่อเราก็ตายในมือเรานะดูแล
อืม
ก็ก็ไปคุยกับพระเจ้าอยู่ เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานจนใหญ่แล้วสิจบมหาวิทยาลัยแล้ว เอา
ดีจบอยู่
เจ้าว่าอันบ่เต้เด้จะเพิ่นบ่ลงมาคุยนำค่อยแล้ว
เต้น่ะไม่ได้มาดอก
เพิ่นขี้คร้าน
มีค้าน นอนนะ
เรายังดูดยาอยู่บ่
มีปันเลอะอะไรนี่นะ เมื่ออันเป็นคลิปอันนั่นเนี่ยเขาก็มาดู
กาแฟเด้กินอยู่บ่กาแฟ
กาแฟเรากินอยู่บ่
กาแฟก็กินอยู่
กาแฟหิว
บ่ได้ให้กันแล้ววะ
ไม่ได้ให้กาแฟ
เราบ่ได้เยอะเอาหมี่อีบ่
<laughs> หัว
เราได้หลายได้เจ้าให้แล้วกันแล้วบ่
ไม่ได้ให้ไม่ได้พิษกับเราจะเจอเด้อ
บ่โอ้
ยายติ่นเด้ไปอยู่สายใจเมียกุ๊กเพิ่น
ยายติ๋มเด้มีกุ๊กเพิ่น เห็นกันอยู่บ่
ไม่เห็น
ไม่เห็นจักไปไสแล้ว
บ่เห็นบ่ยายติ่นว่าได้แก่น้อยบ่
ไม่เห็นไม่เห็น
อย่าบอกเพิ่นเด้อคอยอุทิศบุญให้คู่มือเด้อ
เออ
ให้เพิ่นรับเอาเด้อ เออเป็นเรื่องแปลกมาก
อัน ตุยเอาอันนั่นไป
เอาที่เลย
แนวอยู่แนวกินไปก็ได้กินอยู่
อืม
มันอึดดอก
อัน ค่อยนั่งภาวนาอยู่ในเหินนะ สิมีนิมิต ลังเธอกะตัก ตักเข้านี่มาใส่ปากตักอาหารบ่แม่นอันซุ่มอยู่ในเหินเยอะให้ค่อยแต่งอาหารให้กินบ่
โอ้มันลายกระดอเขาก็จะกินละมันเนาะ
เออ
ห่อข้าวนี่ละเอ็ดให้เข้าในเด้อ
วันพระเนาะ
วันพระ
แต่งผ้าให้แน่เรา
แกงผาให้เขากินแน่เด็กน้อยก็หลาย
เออ
เทวดาก็หลายยังเพิ่นเลยก็โอ้ยเต็มหนึ่งเนาะ
เออ เออ ตามบ้านหนึ่งเนาะอยู่ฮะ มันบ่มีบ่อนไปค่อยอีตนเขาหรอกไปจะมาก็มา
มีแต่เลี้ยงเขาเนาะ
เอาเอาให้เขาเราให้เขามันมันมีแต่แนวเป็นขุนเด้มันบ่แม่นแนวขี้ดื้อเนาะ
อืม เขากระบึกมันอยู่ เขากระบึกเอาอยู่
อ่าค่อยสังเกตขับรถไปหั่นไปนี่นี่ คันมันสิมีแนวบ่ดีนี่เขาสิดึง จ้องหนีนะ
อืม
ในรถนี่เด้มาหลายบ่นี่
แล้วรถกันยัง เซลเสร็จ
ผู้ใดแน่มา
ยังกระดักกระดอเด็กน้อยหันละ
เด็กน้อยก็หลายผู้ใดอีก
อืมเล็กน้อย
อันนั้นฤาษีคือสัง
ฤาษีกะไลโกดมีบ่
อันอันนะอัน
หน้างู
เออ
มีงู
เออนั่นแหละนั่น
มีผู้ใดอีก
มาผู้เดียวแม่ผู้เดียวอยู่ในรถ
เออ เออ
มันมีแต่เล็กน้อยนะ
ไอ้ไอ้พญานาคเด้
พญานาคก็มาไม่มีองค์หนึ่ง
ประจำบ่ได้ขาด
ประจำเห็นไปน้ำตลอด
พระศิวะมาบ่
พระศิวะนี่เห็น
นั่งทาอยู่
อืมนะคะอยู่ในรถ
พระนารายณ์
พระนารายณ์นี่มีเห็นอยู่
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศก็เห็น
ท้าวเวสสุวรรณเด้หัวหน้ายักษ์หัวหน้าอยู่ยมพบาล
พระเวสสุวรรณเออ
อาจารย์ใหญ่เลยนะ
อันนี้ เอาอันยักเลยเห็น มันมีนั่นดอกไม่มีจ้ะนั่นดอก
นี่เด้นี่
มีนรถนะ
องค์ใดแห่งที่สุด สามองค์นี่
โอ้โห อันนี้องค์
อันนี้อันนี้หมู่เอาให้
ชื่อว่าอะไรนะ
หลวงปู่วันพระ อะไรนะศิวลีปางจกบาทอันนี้หลวงปู่กำพันอันนี้หลวงปู่พานอันนี้หลวงปู่กำพัน หลวงปู่พาน
อันนี้
อันใดแห่งที่สุด
อันนี้
อืม
อันนี้แห่งที่สุดอันใดอีก
หลวงปู่คำพัน
นี่หลวงปู่กำพันท่าน
เออหลวงปู่คำพันไม่มีลูก
หลวงปู่กำพันท่าน
เออ
หลวงปู่พานท่าน
อันนี้
อันนี้ได้แห้งอยู่บ่นี่เบแกนี่
เบแกนะคือได้มาแต่เลย
หลวงปู่หลวงพ่อพัด
ได้ได้ได้
หลวงปู่พัดนครสวรรค์
เออ
บ่ได้ซื้อจักอันแล้วพระเจ้าแจก อันนี้ได้แห้งอยู่บ่ อยู่วังสามหมอ เหรียญจระเข้ หลวงปู่ยันรุ่นแรกวังสามหมอ มีแค่บ่อนไปคนไม้ บ่อนเจ้าพาลูกไปคนไม้ ลุงยันไปไปวังสามหมอ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยปู่ยันมีรูปแค่
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แห้งบ่อน
อ๋อ
เก่งทางไหนอันนี้นะ
อ๋อเออ
เก่งทางไหนอัน
เข้าห้อง แม่ว่ามีเป็น
แค่พาดบ่หรือว่าอัน
อันนะ
อันตีลันฟันแทง เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยม
รุ่นหนึ่ง
เออ
เขาเขาเอามาให้ไม่ได้ซื้อจากบาทอยู่ในเกาะนี่
มีแต่แม่คนเอามาให้ในกันไม่เป็น
อันนี้นะวงนี้นะอันใดมีแสงที่สุด ห้าวงนี่ ห้าวงนี้วงไหนมีแสงหลายที่สุด
แม่ว่าตัวนี้
อันนี้แห่งที่สุด
เออ
อันใดอีลองลงมา
อันนี้น่ามี ตัวนี้
อันนี้โอ้ อาจารย์วีระ แห้งบ่อันนี้อันนี้ แห้งบ่อันนี้
อืมเพิ่นดูเพิ่นดูแหวนเพิ่นดูแหวนให้เพิ่น
อันนี้
โอ้โอแหวนแหวน
ดูแหวนก่อน
อืม
อันนี้แห้งบ่แหวน
อันนี้ก็ อันนี้ก็อันนั้นได้อยู่มันตอนนี้ตัวนี้ก็ให้นี่นี่
อืม
เอาแห้ง
อ่า
อาจารย์วีระทำเทิง เบิ่ง
นี่กัน
ถอดเลย
ครับก็ได้
ถอด ได้อยู่ หมุนหมุน ได้ละ
อันนี้แห้งอยู่เนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยสิเชกให้ไหมเด้อมาที่แห้งก็เก่าบ่เบิ่งเด้อ
กัน เออ
อุปูอะอีโออะอีอะอีโออีอาอีอาโออีอามาโอพุทธังจัพพนาลังสยังปตวีเสตรัตนังมหาบุญยังมหาลาภังมหาเดชมหาอำนาจมหาอิทธิฤทธิ์ มหาเดชานุภาพทั่วสากลจักรวาลนันจักรวาลมหาบารมีภวันตุเต แห้งบ่บาดนี่ เป็นไงเลย
เออ แพง
แห้งก็เก่าบ่
แพงแพงไก่ขึ้นนี่แหละ
อืม
ของรักษารักษามีแต่แนวดี
อืม ดีเนาะเออ วงนี้ดีบ่วงนี่
ดี
ดีบ่วง
อ่า ตัวนี้เมื่อกี้มีแม่ดูตรงนี้ตรงนี้
เอออันนี้เด้เป็นเลยสีเขียวนี่
สีเขียวมรกต
อืม แห้งบ่วงนี่
วงนี้ก็